สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก อาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชา มหายันต์รวย เปิดแลนด์มาร์ครวมเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกย่านดอนเมือง ต้อนรับประชาชนผู้ศรัทธาเข้าสักการะ
เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยตบมือดังๆครับนะ นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับเป็นสถานที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข้ามาเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็สมหวังทุกท่านนะครับ
พุทธานังอาคาปะโตปะโม ทติสุนังคาตัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาติสุปภากินังกายกรรมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทา ปะทากินานิกตวานาลพันตเท ตาภาคิเน สา สา สา
อาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชาเจ้าตำรับผู้เขียนยันต์มหายันต์รวย ถือฤกษ์มงคลวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี หกสาม ซึ่งรวมกันเป็นเลข เก้า เปิดแลนด์มาร์คมหายันต์รวย ศูนย์รวมใจผู้ศรัทธาที่พร้อมต้อนรับประชาชนเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เลื่อมใสแห่งแรกบนถนนวิภาวดีรังสิต โดยนิมนต์ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์เจ้ากรมสารวัตรทหารบกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมดารานักแสดงชื่อดังร่วมงานอย่างล้นหลาม
ครับมีจุดธูปมงคลอีกสามดอกนะครับ โดยท่าน แหล่งรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลให้ทุกคนได้มาสักการะบูชากัน
ช่วงเปิดงานที่ผ่านมาอาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์ รื่นวิชาได้เปิดเผยว่า
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ถือว่าหกสามก็เป็นเก้านะก็ได้เลขเก้าสามตัวก็เป็นถือว่าฤกษ์งามยามดีนะวันนี้อาจารย์ก็ได้เปิดแลนด์มาร์คแถวย่านดอนเมืองนะครับซึ่งมีองค์เทพต่างๆที่ ผู้คนมากมายศรัทธานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ราหู หนุนดวงนะฮะพระพิฆเนศ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณและยังมีศาลปู่ย่ามเหสักด้วยตรงนี้เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ มีทั้งต้นโพต้นไทรแล้วก็ต้นสาระอยู่ที่เดียวกันนะก็ เกิดสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายนะที่ผ่านมาวันนี้ก็ถือว่า ได้ทำตามที่หัวใจอยากทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธา ของคนนะฮะที่อยู่แถวย่านดอนเมืองนะฮะตั้งแต่ ห้าแยกลาดพร้าวจนถึง ฟิวเจอร์รังสิตเนี่ยก็ยังไม่มีสถานที่แลนด์มาร์คที่เป็นศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธาของคนนะฮะไว้เป็นที่พึ่งทางใจ อาจารย์ก็ ใช้พื้นที่ของตัวเองนะฮะประมาณสามไร่กว่า จัดเป็นแลนด์มาร์คเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะในนี้ก็ยังมีแกลเลอรี่มหายันต์รวยนะฮะซึ่งมีพยัญชนะหลายร้อยผืนเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาชมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยในต่างประเทศด้วยนะครับเข้ามาบูชามหายันต์รวยที่อาจารย์เขียนไปนะฮะ รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วทั้งหมดเลยนะฮะอาจารย์ได้ได้ไปจัดสร้าง วิหารนะฮะที่วัดสันติวิหารที่เป็น พระครูวิชัยที่ครอบครูให้อาจารย์ในการเขียนยันต์นะฮะก็สร้างวิหารเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ร่วมสร้าง โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะแล้วก็ ยังแจกทุน นักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารต่างๆนะชุดกีฬาอุปกรณ์การเรียนต่างๆอุปกรณ์การกีฬา หลายพันคนแล้วนะครับแล้วก็หลายครั้งแล้วแล้วช่วงโควิดก็ยังได้ช่วย ในเรื่องของถุงยังชีพไปอีกหลายพันครอบครัวนะครับ ตอนนี้อาจารย์ได้เป็นประธานในการสร้างโบสถ์ วัดคำชะโนดที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนไทยทั้งประเทศนะ ในเรื่องขององค์พญานาคนะครับก็ ใครอยากร่วมบุญก็มาเขียนผืนพยัญชนะได้ครับ องค์เทพต่างๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนศรัทธามากมายนะเดิมทีก็มีศาลปู่ย่านะก็ศาลปู่มเหสักนะพระตรีมูรตินะขอเกี่ยวกับความรักราหูหนุนดวงนะก็แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะแล้วก็ยังมี ศาลปู่ธรรมโชตินะ ก็เป็นศูนย์รวมความเชื่อของคนไทยทั้งประเทศนะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ก็งานวันนี้นะครับก็เป็น อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เกิดพลังศรัทธาเกิด ปาฏิหาริย์หลายอย่างที่คนศรัทธามารวมกันที่นี่นะครับก็ ผมว่าเป็นอาจารย์เปิดตรงนี้ครับ กับข้าวตอนคืนก็มาไหว้ได้นะครับใครทุกข์ใจตรงไหนใครไม่สบายใจตรงไหนเดินขึ้นมาตรงนี้ผมว่า เป็นศูนย์ ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ
สถานที่หนึ่งนะครับที่เป็นพลังของความศรัทธาให้กับประชาชนชาวไทยนะครับได้มากราบไหว้สักการะบูชาตามความเชื่อวิถีของวิถีคนชาวพุทธของเรานะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะฮะท่านที่อยากจะมามีพลังบุญร่วมกันนะฮะใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็กราบมาขอพรได้นะครับ
สำหรับจุดศูนย์รวมความศรัทธาแห่งใหม่ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าแลนด์มาร์คสายหมู่ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สาม ไร่ เป็นที่ตั้งสำนักงานมหายันต์รวย ถือฤกษ์มงคลวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี หกสาม ได้เปิดอย่างเป็นทางการเพื่อต้อนรับประชาชนเข้ากราบสักการะได้ตลอดเวลาหรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากแลนด์มาร์คมหายันต์รวยหรือแลนด์มาร์ครวมเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกของย่านดอนเมืองถนนวิภาวดีรังสิต
จะโพ กังโวเส ชยสวาสตวะสาจะอายุจะเจวเสเตภวันตุ ใจสตวะเลอนันตาสตวะลาภาสีแคนโตโอมจงจงสาธุอนุโม